คิดดีทำดีพูดดีไม่ต้องกลัวแล้วครับ วันๆเนี่ยมีทนายดัง <coughs> มาโพสต์ข่มขู่ จะฟ้องร้องอาจารย์เดชาอาจารย์เดชาไม่รอด นะเราอย่าไปกลัวอย่าใช้ชีวิตอยู่บนความกลัว <coughs> ใครอยากฟ้องอยากแจ้งความตามสบายเถอะครับถ้าฟ้องผมมาแจ้งมาผมก็ฟ้องกลับทันที นะ นะฮะผมคงไม่รอให้คุณมาต่อยผมอยู่อย่างเดียวแล้วผมก็ต้องชกกลับทันที ผมอยู่ในลักษณะที่เตรียมพร้อม นะครับเพราะฉะนั้น ไม่กลัวการข่มขู่จากทนายดังทั้งหลาย หรือคนดังหรือ FC อะไรต่างๆไม่เคยกลัวนะครับเพราะถ้าเราทำถูกต้องไม่ต้องกลัวครับฟ้องมาก็ฟ้องกลับก็แค่นั้นเอง นะเข้าใจไหมครับ ผมเนี่ยพูดความจริงนะแต่ผมจะวิพากษ์วิจารณ์ใครเนี่ย มันต้องมีคลิปเสียงมีภาพมีพยานว่าคนนั้น พูดจริงทำจริงผมถึงกล้าวิพากษ์วิจารณ์ว่าคนนั้นเป็นคนดีหรือไม่ดีทำผิดหรือถูก ผมไปออกทีวีนะครับนะถ้าผมจะวิพากษ์อาจารย์วิพากษ์อะไรปุ๊บมันก็ต้องมีคลิปเสียงคลิปอะไรต่างๆผมไม่กลัวแล้วครับ นะครับ นะเพราะนั้นใครที่เป็นทนายดังเขาบอกว่าแน่กันเหลือเกินนะ เชิญครับฟ้องแจ้งความได้เลยฟ้องวันไหนแจ้งกลับทันทีวันนั้นนะครับนะของผมชื่อจริงนามสกุลจริงเลข13หลัก อาชีพเป็นหลักแหล่ง นะครับเบอร์โทรศัพท์ชัดเจนให้อีกทีก็ได้ 0816161425 เบอร์สำนักงาน 029485700 เบอร์บ้าน แปลนบ้านต่างๆให้ตรวจสอบได้ไม่ต้องคัดทะเบียนบ้านนะของผมของแท้ ไม่มีเพจปลอมไม่ตั้งเพจขึ้นมาว่าเป็น FC ทนายคนนั้นคนนี้แล้วมานั่งด่าผมด้านเดียวโดยใช้ชื่อปลอมไม่มีครับของแท้ครับ ของแท้และไม่ต้องการ FC ทนายดังหรือคนอื่นมายุ่งเกี่ยวกับผมเนี่ยผมมี FC อยู่ประมาณ 200,000 คนพอแล้ว ดูแลไม่ไหวแล้วมีหมาอีก3ตัว <laughs> นะครับนะ คดีครูจอมทรัพย์นี่เขาถามอะไรคดีครูจอมทรัพย์สิ้นสุดแล้วศาลตัดสิน8ปีถือว่าผิดจริงแล้วคนที่เปิดบัญชีระดมเงินถือว่ามีความผิดหรือเปล่าช่วยเหลือจุดจุดจุดหรือไม่ อันนี้เป็นหน้าที่ของตำรวจไม่ใช่หน้าที่ของผมที่คุณพูดเนี่ยก็หมายถึงผู้สมัครสสท่านหนึ่ง ที่เป็นคู่กรณีกับปู่มหามุนี นะถ้าอยากรู้ความจริงก็ให้ปู่มหามุนีก็ไปลองกล่าวโทษดู นะว่าการกระทำดังกล่าวเข้าข่ายการฉ้อโกงประชาชนไหมนะหรือผิดพรบคอมพิวเตอร์หรือไม่มาตรา 14 วงเล็บ 1 ปู่มหามุนีฟังอยู่ก็ลองไปปรึกษาตำรวจดูแต่ไม่ใช่หน้าที่ของอาจารย์เดชาเพราะ นะ คนที่ท่านกล่าวถึงนั้นก็รู้จักกับผมดีบ้านอยู่ใกล้ๆกันท้องที่นิมิตใหม่เหมือนกัน นะ ผู้กำกับก็พรรคพวกกันวันก่อนก็ไปตัดผมย้อมผมด้วยกันอยู่ นะ ปู่มหามุนีบอกว่าแท้ยันเงาเนี่ยโอ้โหนี่พูดเหมือน คนที่นั่งบนหลังคา หลังคารถบีเอ็มจำได้ไหมเฮียคนนั้นน่ะไปออกรายการโหนกระแสด้วยกันน่ะเขาชื่ออะไรอ่ะ แดงยันเงาโอ้โหก็หมายความว่าไงฮะเสื้อแดงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ของผมเนี่ยของแท้ นะ นะครับเพราะฉะนั้นใครสงสัยก็ไปบอกตำรวจดูนะไปสอบถามดูสินะว่าผิดหรือถูกเดี๋ยวจะหาว่ามาชี้ผิดชี้ถูก นะจะมาข่มขู่ฟ้องร้องอีกแล้วผมก็เป็นคนกลัวซะด้วยดินะ <laughs> นะผมกลัวมากเลย <laughs> กลัวมันตาย <laughs> ฮ่าๆนะครับบางคนบอกโอ้โหอาจารย์เดชานี่ขี้ขลาดกลัวมากเลย กลัวมากเลยกลัวคู่กรณีมันตายไม่ผมไม่ได้กลัวผมตายนะผมขี้ขลาด เวลาใครทะเลาะกันก็มาหากูมาหากูเดี๋ยวกูฟ้องให้ นะคนติดคุกก็ไม่ใช่กูแล้วมึง เพราะฉะนั้นอย่าไปหลงเชื่อนะ วันๆเราทะเลาะอะไรกับใครเนี่ยแล้วมีบอกว่ามาหากูเดี๋ยวกูว่าให้ฟรีคว้าความเนี่ย คนติดคุกนะมึงไม่ใช่กูนะแต่กูมัน คือกูนะมัน กูยุให้มึงสู้กันฟ้องกันไปฟ้องกันมามึงฟ้องมา5กูฟ้องไป10เวลาเดือดร้อนเนี่ยไม่ใช่กูนะมึงทนายไม่เดือดร้อนหรอกเพราะนั้นระวัง อย่าไปหลงเชื่อทนายความหรือนักกฎหมายที่บอกว่า นะเดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวฟ้องให้ฟ้องกลับไปกลับมาเนี่ยนะครับคนชิบหายเนี่ยคือตัวคุณเองอ่ะ สู้กันไปสู้กันมาแต่คุณเป็นโจทก์นะคุณจะรู้ได้ไงว่าคุณจะชนะคดีอ่ะ คุณรู้ได้ไงอ่ะ เวลาคุณเป็นโจทก์ฟ้องคุณรู้ได้ไงจะชนะคดีคุณไปแจ้งความเขาเนี่ย คุณรู้ได้ไงว่าคุณจะชนะคดี ฮะ รู้ได้ไง แจ้งไปแจ้งมาเดี๋ยวก็ติดคุกฟ้องไปฟ้องมาเดี๋ยวก็ติดคุก ไม่ว่าจะข้อหาหมิ่นประมาทแจ้งเท็จอะไรต่างๆเดี๋ยวดูนะครับ คดีก็กลับไปกลับมาฐานจริงๆเรามีความสุขแล้วเราไปหลงเชื่อทนาย <coughs> มีคู่ขัดแย้งกันทางโซเชียลใครเดือดร้อนใครทะเลาะกับนายกมาหากูเดี๋ยวกูเป็นทนายว่าความให้มันฟ้องมาก็ฟ้องกลับไป <laughs> ถาม คนชิบหายก็คือมึงอ่ะไม่ใช่ทนาย นี่พูดชัดเจนแล้วเนี่ย นะ ขู่ฟ้องคู่กรณีไม่พอครับ ขู่ฟ้องผมอีกแม่ ผมนี่กลัวเลยนะ กลัวมากเลย <coughs> นะหาว่าผมทำผิดนั่นผิดนี่ผิดอะไรวะข้างในนะ ผมบอกนะครับ ใครก็แล้วแต่นะที่ขู่ฟ้องร้องผมนะคุณระบุชื่อนามสกุลอะไรผมไม่ถือโทษโกรธหรอก ผมเข้าใจเพราะผมไม่ได้ทำผิด ถ้าทำผิดกฎหมายศีลธรรมป่านนี้อาจารย์เดชาติดคุกไปแล้ว FC ไม่ต้องห่วงผมของแท้ชื่อจริงนามสกุลจริงที่อยู่เป็นหลักแหล่ง ไม่ตั้งเฟซปลอมขึ้นมาเป็นกลุ่มๆแล้วก็มาสนับสนุนตัวเองไม่มีครับ ไม่ตั้งเฟซปลอมขึ้นมาฮะแต่ละคนไม่มีชื่อจริงนามสกุลจริงแต่บอกว่าคนจริง นะครับของผมนี่มันของแท้บ้านที่อยู่ครับ เปิดบ้านรับ ไม่กล้ามาไปหาถึงบ้านได้นะครับ นะอันนี้เพราะนั้นใครเป็น FC อาจารย์เดชาสบายคนจริงพูดจริงผมหน้าไม่หล่อ ปากเบี้ยว แต่ลิ้นไม่หลายแฉกนะเขาพูดเท็จครับ ลิ้นไม่มีแฉก และไม่เคยเกรงกลัวคนชั่ว เกรงกลัวเฉพาะคนดี <laughs> นะครับให้ความรู้สบายๆนะพี่น้องประชาชนเหมือนกันนะครับเวลาใครมาขู่ท่านขู่จะฟ้องขู่อะไรอย่าไปกลัวถ้าท่านไม่ได้ทำความผิดอย่าไปกลัว นะอย่าไปกลัวคนพวกนี้พวกนี้คืออะไรหมาเห่า <laughs> นะครับ เวลาทะเลาะ กับชาวบ้านก็ใช้เฟซปลอม ใช้พรรคพวกมาด่า นะเอาลูกความตัวเองไปฟ้องร้องคนนั้นคนนี้แต่ตัวเองอยู่เบื้องหลัง นะครับนะ ถ้ามุกไม่ฮาจะพาปากแตกไหมครับนะเฉลิมวุฒิทองแท้ไม่แพ้ไฟจากเบอร์ลิน รับเหรียญมากับมือหลวงปู่ยังเรียกว่าปลอมเลยศรัทธาอยู่ที่ใจ อัมพาพรโอ้พูดดีนะศรัทธาอยู่ที่ใจดีชั่วอยู่ที่ใจเรารู้เองว่าเราชั่วหรือดี นะอย่างคดีหวย30ล้านเนี่ยใครโกหกมันรู้อยู่แก่ใจเดี๋ยวผมจะ รอหนังสือเชิญไปฟังการพิจารณาแล้วเอามาเล่าให้ฟัง <coughs> คุณเนอาจารย์ผู้หญิงแซวผมทุกวันผมอายฟ้องได้ไหม <laughs> ผู้หญิงแซวแสดงว่าผู้หญิงรัก ผู้หญิงแซวแสดงว่าผู้หญิงรัก แสดงว่าคุณน่ะหล่อมีจุดที่น่าดึงดูด นะหรือไม่หล่อแต่คุณเล้าใจอย่าไปสนใจแล้วครับ นะถ้าอยากจะฟ้องก็ฟ้องได้ทั้งวันทั้งคืนน่ะทนายก็รวยแต่คุณก็ซวย ทุกวันนี้มันมีพวกทนายพวกคอยยุยงส่งเสริมให้เป็นความกัน นะเยอะแยะอย่าไปสนใจเพจทนายคลายทุกข์เนี่ยไม่ต้องการให้เป็นความกันต้องการให้รักกันให้เลิกกัน พูดวันเดียวบอกให้ทุกคนจับมือกันโอ้โหมีพวกไปด่าเยอะแยะมากมายเลยเพราะว่าทำให้เขาเสียโอกาสในการฟ้องกงฟ้องกลับเพราะคดีมันจะเยอะ จะเยอะมันก็มีงานทำเยอะ ตังก็เยอะ ผมเนี่ยไม่อยากให้ใครทะเลาะกันเลยใครทะเลาะกันนะผมจับให้มันเลิกกันหมดเนี่ยไม่ว่าใครละ ไม่อยากเอ่ยชื่อเดี๋ยวก็เสแจ็คมิติใหม่ก็บอกว่าอาจารย์เดชาต้องอยู่เหนือความขัดแย้งอย่าไปทะเลาะผมไม่ยุ่งไม่เอ่ยชื่อแต่เล่าให้ฟังว่าใครทะเลาะกันมาหาผมเนี่ยผมจับจูบปากกันหมดอะ คุณดูข่าวเมื่อเช้าไหม แม่ค้าตามสั่ง นะขายผัดซีอิ๊วมีเส้นอยู่4เส้น ได้เส้นน้อย นะผู้หญิงที่มาซื้อเขาบอกว่าคุณขายผัดซีอิ๊วแต่มีเส้นน้อย ได้ผัดซีอิ๊วน้อยก็เลยทะเลาะกันเดี๋ยวมึงรอสักครู่เดี๋ยวผัวกูมาแป๊บเดียวผัวมานี่มาด่าเละเทะเลยไอ้ผัวนี่ก็รักเมียแบบ เขาเรียกอะไรเนี่ยไม่ลืมหูลืมตามาถึงเอามาด่าเป็นผู้ชายก็ด่าผู้หญิงเอาก็องค์เก้าอี้ไปเคลื่องเขาด่ากันถ้อยคำหยาบคาย นะอีดงอีดอกอีอะไรต่อโอ้ยเยอะ เนี่ยเวลาคนเกลียดกันคุณดูหน้าตาก็ขมึงตึงตัง ด่ากันไปด่ากันมาเป็นไงมีคนถ่ายคลิปขึ้นมา อายกันทั้งคู่สุดท้ายตำรวจเขาไก่เกลี่ยก็จับมือกันไปแต่ถ้าไปเจอทนายบางคนเขาบอกว่าอะไรฟ้องกลับไปอีก10 คดี พอฟ้องกลับอีกฝ่ายหนึ่งก็ไปเจออีกทนายคนยุมาฟ้องกลับไป20ปรากฏว่าไงต้องขายบ้านจ้างทนาย ใครเขาจะมาจ้างใครจะมาว่าความให้คุณฟรีไม่มีหรอก <coughs> การเดินทางไปศาลแต่ละครั้งมันต้องใช้เงินใช้ทองไม่จะไปเชื่อเลย เห็นไปเยอะ เพราะฉะนั้นไปเจอตำรวจเขาก็ให้ไปไงตกลงกันนะให้อภัยกันจบจับมือเห็นนะ คุณดูเนี่ยขนาดสำนักงานตำรวจแห่งชาติเขายังให้จับมือกันเลยสุดท้ายแม่ค้ากับไอ้ลูกค้าที่ซื้อ ผัดซีอิ๊วก็ตกลงกันได้จบไม่ต้องไปศาลนะไปจ้างทนายเรื่องอย่างน้อยก็50,000แสนแล้วยิ่งทนายดังเห็นข่าวเรียกเป็นล้าน นะเรียกเป็นล้านหลายล้านโอ้โหแล้วคุณดูทะเลาะกันไปด่ากันมาหมดค่าทนายไป3 ล้าน พอชนะคดีเสร็จ ว่างๆนั่งคุยกับเมียอยู่2 คน โอ้โหกูไม่น่าเลยเสียบ้านไปหลัง <laughs> อย่าไปทะเลาะกันเลย ด่ากันไปด่ากันมาก็ยกมือไหว้ก็จบโอ้โหต้องเอาติดคุกต้องอะไรโอ้โหโรคจิตหรือเปล่าครับ นะไปขึ้นศาลก็ให้ไกล่เกลี่ยไม่มีอะไรเนี่ยคดีดูผัดซีอิ๊วจบไปแล้ว